สเต็ปสร้างค่าคอมหลักแสนโดยการทำนายหน้า TikTok ด้วย AI ปี 2025 ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนเลยครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Q Money Mentor กันอีกเช่นเคย ช่วงนี้ก็จะเจอหน้ากันบ่อยหน่อยเพราะว่าคิดถึงทุกคนมากๆนะครับ วันนี้ครับผมจะมาแจก 4 สูตรที่ผมใช้นะครับในการสร้างรายได้จากนายหน้า TikTok หลักแสน และให้เรามีรายได้แบบ Passive Income กับช่องนายหน้านะครับผมทำยังไงนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปฟังเนี่ยก็อย่าลืมไปติดตามนะครับ1แฟนเพจนั่นก็คือแฟนเพจของ Q Money Mentor แล้วก็ TikTok ครับ Q Money Mentor ครับสูตรที่ 1 ที่ทุกคนควรมีเลยนะครับผมถ้าไม่มีข้อนี้เนี่ยคุณไม่สามารถทำนายหน้า TikTok ได้นะครับนั่นก็คือคุณจำเป็นต้องมีช่องที่มี 1,000 ผู้ติดตามก่อนนั่นเอง ซึ่งการที่เราได้มาจาก 1,000 ผู้ติดตามเนี่ยบางคนอาจจะเล่น TikTok เรื่อยๆถ่ายไปถ่ายมา แล้วมีผู้ติดตามครบ 1,000 คนก็สามารถเปิดตะกร้านายหน้า TikTok ได้เหมือนกัน แต่บางคนเนี่ยก็อยากจะทำแต่ตอนนี้ก็ยังไม่เคยโพสต์คลิปลงไปเลย ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะครับมันก็จะมีเสียงแตกออกไปอีกเสียงหนึ่งสำหรับคิวเรียกว่าสายเทาและคิวก็ทำเหมือนกันนะนั่นคือการซื้อช่องมาเลยนะครับผมซื้อช่องที่มี 1,000 ผู้ติดตาม แล้วเราเอามาปักตะกร้าทำนายหน้าได้เลย ซึ่งตรงนี้พอผมพูดถึงเรื่องสายเทาสายขาวหน่อยก็อาจจะโอ้ยซื้อช่องมันจะดีเหรอคิวมันอาจจะปลิวหรือเปล่ามันสะอาดไม่ละเมิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันอาจจะมีเหตุผลนี้เกิดขึ้นฉะนั้นเรื่องของตัวช่องเนี่ยผมก็แล้วแต่พี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่เข้ามาดูเลยว่า เราจะชอบแบบไหนเราจะชอบสายไหนเราก็ทำสายนั้นครับถ้าเกิดเรารอช่องเราครบพันแล้วเราค่อยทำตะกร้าก็ได้ครับไม่มีใครเร่งรีบเรานั่นเอง ถ้าเกิดเราอยากได้เลยเราก็ไปซื้อ แต่ถ้าเกิดให้คิวแนะนำเอาจริงๆเลยนะ ก็ทำทั้ง 2 ช่องเลยครับ เพราะว่า TikTok ในเครื่องเรา 1 เครื่องนะครับ สามารถใส่ได้มากถึง8 Account เลยนะครับ ทุกคนก็สร้างช่องของตัวเองมาก็ได้เป็นแบบออร์แกนิก แล้วก็ซื้อช่องที่คุณบอกเฮ้ยเราอยากจะทำวันนี้อยากจะทำตอนนี้ ตอนนี้เรามีไฟก็สามารถทำได้เช่นกันครับทำคู่กันไปเลย แต่ขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่าถ้าเราทำคู่กันแล้ว เราไม่ควรใช้ทั้ง 2 ช่องนี้ใช้คลิปวิดีโอเดียวกัน คืออะไรครับ คือทั้ง 2 ช่องถึงแม้จะเป็นช่องเราก็แล้วแต่แต่ถ้าเราเอาคลิปของเรานะครับคลิปเดียวไปลงแยก 2 ช่องนะครับ ลงเหมือนกันเลยแบบนี้ช่องของคุณจะปลิวทั้งคู่นะครับ ผมแนะนำว่าถ้าเราเปิด 2 ช่องแล้ว เราก็อัดคลิป 2 แบบที่มันแตกต่างกันไปเลยครับ2ครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ แล้วก็ขาดไม่ได้เหมือนกัน นั่นก็คือการเลือกสินค้าให้ดีนะครับผมจริง ๆ แล้วนะครับการขายของบนโลกออนไลน์เนี่ยมันจะแยกหลักๆอยู่ 2 แบบ แบบที่ 1 ก็คือขายตัวตนครับถ้าเรานึกถึงก็พิมรี่พายหรือคุณวินวิลเลียมที่เขาหยิบจับอะไรก็ขายได้หมดเลย เพราะว่าเขาขายตัวของเขาออกนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเกิดเราเนี่ยหน้าใหม่ ๆ ยังไม่มีใครรู้จักมากนักนะครับผมแนะนำว่าให้เราเลือกสินค้าที่มันขายออกอยู่แล้วขายดีอยู่แล้ว หรือว่าเป็นของใหม่ใหม่แบบไหนใหม่แบบว่าแต่ก่อนเนี่ยคุณต้อง pre-order 14-15 วัน แต่ตอนเนี้ยมีมาในไทยแล้วเพิ่งมาใหม่เลย ไม่ต้องรอ 14-15 วันและ 3-4 วันคุณก็ได้แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าสินค้าประเภท pre-order เนี่ยกว่าที่เขาจะตัดสินใจมาสต็อกในประเทศไทยเนี่ยเขาก็ต้องชัวร์อยู่แล้วนะครับว่าเฮ้ยไอสินค้าพวกนี้มีคนต้องการสูงไม่งั้นเขาจะสต็อกทำไมถูกต้องไหมครับฉะนั้นแล้วครับวิธีการเลือกสินค้าที่คิวใช้นะครับก็เข้ามาในหน้า TikTok Shop Creator Center ของเราได้เลยนะครับกดเข้าไปครับก็จะเจอหน้าตาแบบนี้ กดไปที่ตลาดสินค้านะครับนี่ อันนี้ผมลอง search แล้วกันเนาะนะครับเป็นตัวของเครื่องฟอกอากาศแล้วกันนะครับเราก็จะเจอเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมครับผมตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีหลายๆแคมเปญเนาะสิ่งที่เราจะเห็นได้บ้างจากหน้านี้นะครับผมจะใช้เทคนิคกดตรงคำว่าเรียงตามนะครับแล้วก็เลือกคำว่าขายดีที่สุดนั่นเองมันก็จะเรียงตามนะครับยอดขายที่ดีที่สุดเกี่ยวกับเครื่องฟอกอากาศเนี่ยมาให้เราเลยยกตัวอย่างเช่นสินค้าชิ้นแรกที่เราเจอนะครับเครื่องพ่นสเปรย์อัตโนมัติรุ่นใหม่เนี่ยเครื่องนี้นะครับ29 บาทนะครับได้ค่าคอมถึง3 บาทเลยทีเดียว อ่ะซึ่งมีการจำหน่ายไปมากถึง 100,000 กว่าชิ้นโอ้โหขายได้ดีมากๆเราก็กดเข้าไปดูได้เลยครับอ่ะเนี่ยถ้าเกิดเราเป็นคนไม่มีตัวตนนะครับเราเริ่มต้นแรกๆนะครับผมแนะนำว่าเอาสินค้าที่มันมีรีวิวเยอะๆนะครับแล้วก็มียอดขายเยอะๆยิ่งดีเพราะว่าการที่เขามียอดขายเยอะๆเขาจะมีสต็อกที่เยอะด้วยเห็นไหมสต็อก 20,000 ชิ้นอ่ะทุกคนลองจินตนาการตามคิวเอาเทคนิคคิวไปใช้วันเนี้ยคิวเชื่อแล้วคิวก็ขออวยพรให้พี่ๆนะครับมียอดคลิปเนี่ยหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านวิวคือเวลายอดวิวของเราเนี่ยวิ่งไปหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านแล้วของหมดพี่ขายอะไรไม่ได้เลยนะ ฉะนั้นแล้วครับเราก็เลือกสินค้าที่ขายดีอยู่แล้วไปก็ได้นะครับจะได้ไม่มานอยในส่วนนั้นแล้วก็อีกส่วนหนึ่งครับสินค้าที่ขายดีแบบนี้ค่าคอมมิชชั่นเขาให้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับถึง 12% นะครับผมอย่างเช่นเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับผมเลือกเป็นแบบแรกแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบที่2เนาะอันนี้ก็จะเป็นตัวฟิล์มที่คิวก็ขายอยู่ช่วงนี้ตัวนี้ขายดีมากๆนะครับก็ตัวนี้เนี่ยให้ค่าคอมมิชชั่นถึง 30% แล้วก็ให้ทุกคนลองดูตรงนี้ครับจะมีถ้วยเหลืองๆอยู่แล้วเขาเขียนว่าสินค้าติดเทรนด์อันดับ2ในหมวดเคสและฟิล์มนั่นเองนะครับผมนี่นะครับเราก็สามารถมาเลือกในหมวด top 10 ตรงเนี้ยเพื่อเอาไปขายก็ได้เพราะว่าสินค้าพวกนี้กว่าจะติด top 10 ได้เนี่ยมันก็ได้พิสูจน์อะไรบางอย่างแล้วว่ามันขายดีของมันเองอ่ะฉะนั้นแล้วครับเราเอาไปขายเนี่ยมันก็มีโอกาสขายได้เพราะผมต้องบอกงี้ครับสถิติของ TikTok อันนี้เขาบอกมาเลยนะกว่าคนจะซื้อสินค้าเนี่ยต้องดูคลิปวิดีโอเกี่ยวกับสินค้านั้นอ่ะ 3-4 รอบกันเลยทีเดียวเราก็เลยแนะนำกันเยอะๆว่าเฮ้ยให้ทำสินค้าตัวเดิมเนี่ยหลายๆคลิปนอกจากคุณจะทำแล้วคุณโชคดีมากๆนะครับผมหรือว่าคุณจะทำแล้วก็มีเทคนิคนะครับเทคนิคเดี๋ยวคิวจะไปบอกช่วงท้ายคลิปนะครับทำยังไงให้คลิปมันติดไวรัลแล้วเขาก็ซื้อในคลิปนั้นได้เลยอะไรเงี้ยมันก็มีเหมือนกันนั่นเองนะครับก็เลือกในหมวดนี้ไปเลยนะครับผมให้ทุกคนมาดูด้านบนนะมันก็จะมีสินค้าขายดีเนาะสินค้าที่หลายคนชอบซื้อนะครับแล้วก็สินค้าที่ติดเทรนด์นะครับอย่างเช่นตัวของสินค้าขายดีเนี่ยฟิล์มกระจกอันบนสุดเนี่ยผมก็แต่ก่อนนะครับเขาอยู่อันดับที่2นะครับตอนนี้เนี่ยสนิทกับพี่เจ้าของร้านมากนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับผมตอนนี้นะครับเราก็ช่วยผลักดันร้านเขาไปอันดับที่1แล้วนั่นเองนะครับโอเคใน step ที่3ครับสิ่งที่สำคัญมากๆแล้วก็ขาดไม่ได้แล้วก็หลายๆคนเนี่ยไม่มีเทคนิคตรงนี้ก็เลยอาจจะทำให้ไม่เกิดคลิปไวรัลนั่นเอง คือเราเขียนสคริปต์ไม่เป็นหลายๆคนเห็นทุกคนอัดคลิปบางคนกัด real ๆแต่จริงๆแล้วในความ real เขามีการวางแผนไว้แล้วว่าเขาจะต้องเปิดหัวคลิปแบบไหนเขาจะต้องปิดยังไงนั่นเองนะครับผมซึ่งเทคนิคที่ผมจะมาแจกนะทุกคนใช้ได้นะครับแล้วก็ใช้ AI คุณไม่จำเป็นต้องคิดเองด้วยนะปัจจุบันนะครับตัวของ ChatGPT 4o เนี่ยเราไม่สามารถที่จะคัดลอกลิงก์นะครับแล้วก็มาวางให้เขาวิเคราะห์ได้เนาะให้เราทำการดาวน์โหลดลงมาก่อนซึ่งวิธีการดาวน์โหลดนะครับให้เราเข้าพวกแอป SnapTik นะครับเป็นวิธีการดาวน์โหลดคลิป TikTok แบบไม่มีลายน้ำนั่นเองหลังจากนั้นนะครับเราก็ เอาคลิป TikTok เนี่ยวางลงไปแล้วก็ให้เขาเนี่ยช่วยคิดสคริปต์ทำนองนี้เกี่ยวกับขายผ้าปูที่นอนให้หน่อย นี่เห็นไหมเขาก็วางมาเป็นสคริปต์เลยว่าเปิดด้วยความตื่นเต้นสวัสดีครับทุกคนวันนี้มีโปรโมชั่นสุดคุ้มผ้าปูที่นอนสุดพรีเมียมอะไรแบบนี้นะครับเราก็สามารถพูดไปตามสคริปต์ได้เลย ซึ่งคิวทำวิธีนี้มันก็ได้ยอดวิวที่เยอะมากๆอยู่นะคิวขึ้นให้ดูคลิปนี้นะครับและอีกคลิปหนึ่งก็คลิปนี้นะครับให้ AI ช่วยคิดนั่นเองนะครับโอเคนะครับและในส่วนสุดท้ายนะครับสำคัญมากๆเดี๋ยวผมจะให้คนตัดต่อขึ้นให้ดูนั่นก็คือการทำ SEO นั่นเองการทำ SEO เนี่ยมันคืออะไรครับการที่ลูกค้า search ไปบนตัวของ TikTok นะครับแล้วเจอคลิปวิดีโอของเรานี่เหมือนว่าลูกค้ากำลังจะซื้อสินค้าใช่ไหมวันนี้โทรศัพท์ขึ้นมาแล้วนะครับเข้ามาในแอป TikTok แล้วเฮ้ย เราลืมซื้อฟิล์มว่ะเขาก็จะเข้าไปหน้าสินค้าใช่ไหมแล้วเขาก็ทำการค้นหาฟิล์มกระจกอย่างเงี้ยครับซึ่งพอ search มาแล้วเนี่ยเราก็จะเจอคลิปจะเจอสินค้าฟิล์มกระจกเนาะแต่ยังไม่พอนะครับมันก็จะมีพวกคลิปวิดีโอนะครับผมแบบนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูมันก็จะมีคลิปวิดีโอของผมไปแปะอยู่แบบนี้ทุกคนเห็นไหมนี่เลยนะครับ ซึ่งพอลูกค้าเนี่ยเขาเข้ามาที่คลิปผมนะครับแล้วก็สั่งซื้อผ่านคลิปผมก็ได้รับค่าคอมมิชชั่นผมบอกตรงครับการที่เราโพสต์คลิปใน TikTok เนี่ยมันจะมีอยู่ 2 แบบนะครับแบบที่ 1 ก็คือโพสต์ปุ๊บติดฟีดขึ้นเลยยอดเนี่ยจะมาเป็นภูเขานะครับแล้วมันก็จะค่อยๆลดอย่างนี้เลยครับผมกับอีกวิธีหนึ่งใช้ SEO แบบนี้คุณอาจจะเปิดโดยการไม่พุ่งนะครับแต่ wave มันจะขึ้นไปแบบนี้เลยก็คือยอดขายเนี่ยคุณจะสามารถสร้างได้ต่อเนื่องเป็นแบบ passive income หรือว่าบางคนนะครับติดเก่งๆก็คือเปิดมาพุ่งนะครับแล้วก็ยอดขายเนี่ยมันอาจจะร่วงลงมาหน่อยแต่ก็ยังสามารถที่จะสร้างยอดขายจากคลิปนั้นได้อยู่นั่นเองนะครับผมคิวก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับการทำนายหน้า TikTok ด้วย AI ปี 2025 ตอนนี้คิวเปิดแล้วครับสอนแบบจับมือทำเฉพาะ 50 10 ท่านแรกเท่านั้นนะครับจากปกติราคาอยู่ที่ 5,990 ครับเหลือแค่เพียง 2,990 เท่านั้นสำหรับใครที่สนใจเนี่ยทักไปที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์นะครับจะมีลิงก์ LINE แอดของคิวอยู่กดแล้วทักไปพิมพ์คำว่า TT01 ดูรายละเอียดหรือว่าสอบถามกันก่อนได้เลยครับหรือถ้าเกิดใครมีงบจำกัดนะครับแล้วอยากลงเรียนคอร์สตัวนี้ครับคิวก็ได้เปิดเป็นแบบรายเดือนแล้วนะเดือนละแค่เพียง 450 บาทครับคุณก็สามารถเรียนคอร์สตัวนี้ได้เลยยังไม่พอครับรายเดือนตัวนี้เนี่ยคุณจ่ายแล้วนะนอกจากคุณได้เรียนคอร์สนี้นะครับยังได้เรียนอีกมากกว่า 9 คอร์สที่ผมขึ้นให้ดูอยู่เนี่ยคุณสามารถเข้าไปเรียนได้หมดเลยครับผมซึ่งรายเดือนตัวนี้ไม่ผูกมัดนะครับทุกคนจะจ่ายแค่เพียงเดือนเดียวแล้วก็ไม่จ่ายต่อก็ได้นะแต่ทุกๆ ครั้งนะครับที่คุณจ่ายต่อเนื่อง 2 เดือนนะครับจะมีคอร์สอัปเดตเข้าไปใหม่ตลอดนั่นเองสำหรับใครนะครับที่มีงบประมาณจำกัดจ่ายเดือนละแค่เพียง 450 บาทเนี่ยก็สามารถเลือกเรียนได้แล้ววิธีการสมัครนะครับก็สามารถกดสมัครที่ปุ่ม YouTube ตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วเลือกเป็นระดับซูเปอร์นะครับผมเมื่อทุกคนชำระเสร็จนะครับก็สามารถเข้าไปเรียนคอร์สได้เรียบร้อยเลยนั่นเองนะครับและอีกแบบหนึ่งครับแบบสุดท้ายสำหรับพี่ๆที่มีงบประมาณแต่ไม่มีเวลาอยากให้เราเข้าไปทำร้านค้าทำช่อง TikTok แบบเป็นนายหน้าให้คิวเปิดแพ็กเกจดูแลนะครับดูแลช่อง สำหรับคนที่สนใจนะครับแต่ไม่มีเวลาทำแพ็กเกจดูแลอาจจะแพงหน่อยครับแต่คุณไม่จำเป็นต้องคิดคอนเทนต์เองนะครับไม่จำเป็นต้องทำคลิปวิดีโอเองนะครับผมเราแนบตะกร้าให้เราตัดต่อให้เราคิดคอนเทนต์ให้นะครับผมลงไปในช่องให้ใครที่ไม่มีช่อง ผมเอาช่องให้เลยนั่นเองนะครับผมอ่ะถ้าเกิดพี่ๆอยากจะสร้างรายได้จากช่องทางนี้เพิ่มเติมนะครับคิวแนะนำตัวของดูแลไปแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่สนใจโปรเจกต์ตัวของดูแลนะครับสามารถพิมพ์คำว่า VOC ไปที่ลิงก์ Line แอดด้านล่างได้เลยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรครับ ถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรา เวลามีคลิปดีๆแบบนี้จะได้ไปแจ้งเตือนบนหน้าจอของคุณเป็นคนแรกๆครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม